สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ ทั้งสองคันนะคะ ก็มารีวิวให้ชมนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูและที่สำคัญได้เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันกันด้วยนะคะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ และที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม นุ่นรบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูทีละคันเลย สำหรับตัว Mitsubishi Mirage ทั้งสองคันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูกันตั้งแต่คันสีขาวนะคะสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ หมายเลขทะเบียน สองขอไข่จอจาน สามแปดเจ็ดสอง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทั้งสองโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดของตัว Mitsubishi Mirage กันเลยนะคะ ซึ่งนี่เห็นไหมคะว่า ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะคะกระจังด้านหน้าก็จะเป็นในลักษณะเส้นโครเมียมสองเส้นนะคะ และที่สำคัญคันนี้แตกต่างกับคันสีดำตรงที่ได้ชุดแต่งนะคะ รอบคันเลยที่เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ สำหรับชุดโคมไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟสำหรับตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ นี่เห็นไหมก็มาจากศูนย์โรงงานของ Mitsubishi เช่นเดียวกัน รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็การปรับกระจกนะคะ ก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคะ เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี แล้วก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะอ่านี่เห็นไหมติดติดฟิล์มมาแล้วนะคะ ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มก็กำลังดีนะคะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป มือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ แบบนี้ทั้งสี่บานเลย แล้วก็เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดเบ้ารองมือเปิดก็ทำมาจากวัสดุโครเมียมด้วย อ่านุ่นถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ อยู่ครบและสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีการตกแต่งในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตของเขานะคะ เป็นตัว เอส อาร์ Limited เลยนะคะ ก็นี่เจ้าของคนเก่าติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ด้วย ต่อมาที่ด้านบนหลังคานะคะ ก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็มีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ สีขาวมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางเลย กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะอ่าต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ นี่เขาใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ เรียงกันอยู่ในชุดโคมไฟเลย มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยรวมกันอยู่ในชุดโคมไฟเดียวเลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นตัว Mirage นั่นคือรุ่นของเขานั่นเอง ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ Mitsubishi และจะมีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ จะเป็นในลักษณะแนวตั้งติดไว้ที่ด้านข้างของตัวรถทั้งสองข้างเลย แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับด้านหลังที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่ด้วยนะคะอ่ะนุ่นเปิดให้ดูในส่วนของประตูด้านหลังกันนี่พอเปิดมานะคะ โอ้โห จะบอกว่ารถคันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ภายในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำตัดกับด้านนอกนะคะ ที่เป็นสีขาว และนี่นะคะ ดูความใหม่ของเขาสิเห็นไหมสะอาดมากนะคะ คุณลูกค้าจ๋าภายในนี่คือแบบไม่มีเปื้อนเปื้อนเลย และจะบอกว่าถ้าห้องเก็บสัมภาระไม่พอนะคะ สามารถพับเบาะนะคะ ตัวเนี้ยห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเอนนอนไปได้เลยนะคะ จะทำให้มีพื้นที่เก็บของมากกว่าเดิม อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บของด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะมีในส่วนของ อ่า เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ จะมีในส่วนของเครื่องมือนะคะ แม่แรงแล้วก็ชุดปะลมฉุกเฉินนะคะ ไว้ให้เพราะโฉมนี้เนี่ยจะไม่มีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ อ่า มา อ่ะต่อกันในส่วนของตัวน็อตประตูด้านหลังนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนี่ให้ดูใกล้ๆเลยว่าตัวน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเลย เห็นไหมโช้คด้านหลังก็ยังของแท้ของดีนะคะ จากศูนย์โรงงานเลยนะคะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยด้านท้ายไม่เคยโดนชนมา และก็ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญตัวเนี้ยวารันตีศูนย์ของเขาก็ยังอยู่เลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะพาเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กันอ่าเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่า นี่สำหรับภายในเขาก็เป็นแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ มือเปิดประตูด้านในเนี่ยทำมาจากโครเมียมนะคะ ตัวนี้แข็งแรงเนาะ ตัวนี้ก็มีในส่วนของสติกเกอร์ Kevlar มาด้วยเนาะ ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่เนาะ นี่ถัดมาด้านข้างขวาของพวงมาลัยนะคะ จะมีในส่วนของโหมดการลื่นไถลแล้วก็ที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบแปด กิโลซึ่งอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะสามารถตรวจสอบประวัติทางศูนย์ได้เลยนะคะเลขไมล์น้อยมากใครสนใจรีบติดต่อนะคะ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะจะได้เป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลย ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลยเนาะแล้วก็มีในส่วนของปุ่ม auto start ด้วยนะคะแล้วก็ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได สำหรับตัวเบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตกแต่งลวดลายเป็นตารางแบบนี้เลยนะคะซึ่งอันนี้ก็คือออกมาจากศูนย์ป้ายแดงก็เป็นแบบนี้เลยนะคะสภาพค่อนข้างดีรอยช้ำคือน้อยมากๆเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนี่เห็นไหม อ่าเป็นเบาะสีเดียวกันเลยนะคะเบาะสีดำนะคะมีสายเบลต์ให้สามเส้นซึ่งแปลว่ารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นรถเล็กๆที่ไม่เล็กจนเกินไปด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วก็มาโชว์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะตัวเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะน็อตฝากระโปรงและเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงนะคะสภาพดีสมบูรณ์นะคะทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆนะคะคันนี้นุ่นบอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะนี่เห็นไหมแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกสีเลยเม็ดอาร์คที่คานด้านหน้านะคะก็อยู่ครบเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็แต้มสีนะคะฝั่งนี้จากโรงงานก็อยู่ครบเห็นไหมคะเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คก็สภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มก็สีเดิมและน็อตฝากระโปรงนะคะสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงก็น็อตยึดทุกตัวอยู่ครบเลยและสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับตัวรถคันนี้นุ่นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX นะคะปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ต่อมาที่คันสีดำคันนี้นะคะ กับหมายเลขทะเบียน สี่กไก่นเนน เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด จังหวัดกรุงเทพมหานคร กับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวรถสีดำนะคะ โฉมใหม่นะคะ โฉมล่าสุดกันเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมไฟหน้าก็เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ สำหรับล้อนะคะ ก็เป็นล้อกระทะเช่นเดียวกันเลย เดิมแท้จากโรงงาน กระจกมองข้างปรับนะคะ และพับด้วยระบบไฟฟ้า ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันเลยหาดูภาพรวมด้านข้างนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมนะคะ สีดำสีเสมอกันทั้งคันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีนะคะ และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็เป็น ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สด้วย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยครบเลย ตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์น้อยๆ ด้านท้าย และมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้ด้วยนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหม ภายในของคันนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าสะอาดเหมือนกันเลยนะคะ สีดำเหมือนกันเลย แต่ว่าหลักๆนุ่นจะให้ดูโครงสร้างนะ ตัวน็อตสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เห็นไหมคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยนี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ ก็นุ่นบอกเลยว่าทางบริษัทธออโต้ของเรานะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างรถทุกคันเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย อ่ะ ต่อมานะคะ เราเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กัน นี่สำหรับคันนี้นะคะ ภายในสีดำเหมือนกับคันเมื่อกี้เลย เหมือนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลนะคะ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน นะคะ รถปีเดียวกัน สเปคเดียวกันเลยนะคะ ภายในเหมือนกันมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่รอยช้ำของเบาะก็คือต่างกันนิดเดียวนะ ใครสนใจคันไหนนะคะ นุ่นบอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ใครที่กำลังมองหา Mirage สีดำห้าประตูอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ อ่า เราเข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันนี่เห็นไหมคะว่าของเขาเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอีโคคาร์เนาะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ โครงสร้างเดิมนะคะ น็อตแก้มสีเดิม อ่ะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้สภาพดีสมบูรณ์นะคะ คานด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆ เม็ดอาร์คที่คานก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ นี่แต้มสีจากโรงงานฝั่งนี้ก็อยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ และสติกเกอร์มอกนะคะ ก็สภาพดีสมบูรณ์นะคะ ก็สำหรับตัวรถนะคะ ที่บริษัทธออโต้นะคะ ก็การันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้าให้อีกหนึ่งปีเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใครสนใจคันไหนนะคะ แคปหมายเลขทะเบียนมาเลยนะคะ ติดต่อสอบถามนุ่นนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ